รัฐบาล มีความมุ่งมั่นที่จะบริหารราชการแผ่นดิน และขับเคลื่อนนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ควบคู่กับการริเริ่มวางรากฐานประเทศ เพื่อนำพาประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้า อย่างเต็มกำลังความสามารถ ในช่วงเวลาของรัฐบาล ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และมีคุณธรรม โดยยึดประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง และสร้างความเชื่อมั่นในการดำเนินนโยบายการคลังให้น่าเชื่อถือ มีวินัย โปร่งใส มีประสิทธิภาพ คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศโดยรวม ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลัง และการเสริมสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ โดยการดำเนินนโยบาย จะใช้ จะใช้จ่ายจากแหล่งเงินงบประมาณ และเงินนอกงบประมาณ อาทิเงินกู้ การให้เอกชนเข้าร่วมลงทุน การระดมทุน ผ่านกองทุนเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยเน้นการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นหลัก และจะใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด ด้วยความรอบคอบ กำกับการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ และส่งเสริมบทบาทภาคเอกชนในการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เพื่อส่งเสริม การลงทุนและลดภาระหนี้สาธารณะของประเทศ ในระยะยาว กระผมในฐานะนายกรัฐมนตรี จะดำเนินการทุกวิถีทางในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล ให้สามารถแก้ไขปัญหาของประเทศ พร้อมกับการวางรากฐาน ในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในทุกมิติ เพื่อความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทย